สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรามาเข้าสู่เกมนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมนะคะ ไปกันเลย ทุกคน มันต้องพายเรือนะคะทุกคน วันนี้เราก็จะขึ้นแล้วก็ พร้อมรถบื้นเลย มีแบบนี้เราต้องใช้เฮลิคอปเตอร์นะคะ ไปเลยไปเลย ก็เราจะลงน้ำแล้วนะคะ อ้าว เรากดผิดนะคะ มาเลยกลายเป็นเรือปุ๊บปุ๊บปุ๊บ กลายเป็นเรือเสร็จแล้วก็จะเป็นรถนะคะ เลยแล้วก็เดินทางไปเรื่อยๆเลย เดี๋ยวเราขอเป็นพายเรือ อ้าว ตรงนี้เราก็จะใช้เป็นเฮลิคอปเตอร์นะคะ ไปกันเลย ไปต่อเลยอะค่ะทุกคน ก็กลายเป็นรถ เฮลิคอปเตอร์ อันนี้ก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่นะคะ ทำได้หมด เลย เย้ทุกคนเราถึงเส้นชัยแล้วนะคะ แล้วก็ชนะนะคะ เราจะมาเล่นให้ทุกคนดู2รอบนะคะ อีกรอบสุดท้ายนะคะ เราก็จะได้ รับรถนะคะ ไปกันเลยอะค่ะทุกคน เราต้องไปก่อนเพื่อนให้ได้นะคะ ใช้เครื่องเจาะ เจาะเลย เจาะเลยนะคะ เราก็ต้องไปรถเหมือนเขาบ้าง เราก็จะช้าเหมือนคนกว่าคนอื่นนะคะ ทุกคนรอบนี้พี่ไม่ได้รถแน่เลยอะพี่ว่า พี่ต้องไปก่อนสีเหลืองให้ได้ ช้ามากค่ะทุกคน พี่มาก่อนเพื่อนแล้วนะคะทุกคน ลงปิ้ว ลงก่อนจ้า ว้าวทุกคนเราเข้าเส้นชัยแล้วเรา ขอรอบสุดท้ายนะคะ รอบนี้มีรถเบนซ์ด้วย ขี่รถอันใหญ่ๆนี่ไปเลย เข้าสู่ดิน ดินแดนนี้เราต้องใช้รถที่ใหญ่นะคะทุกคน จักรยาน ปุ๊บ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  เรือดำน้ำ ไปกันเลยค่ะทุกคน ก็ขี่เป็นรถต่อนะ ก็หน้าหนาวนะคะทุกคนมันก็จะมีสเกตใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้มันกลายเป็นหน้าร้อนไปแล้วนะคะ ไม่ใช่หน้าหนาวแล้ว ไปเป็นเรือจ้ากลายเป็นเรือ กลายเป็นจักรยานเป็นจักรยาน ขึ้นไปเลยจ้า ก็นี่เลย ไปเลยค่ะทุกคน ขอเป็นเรือนะคะขอเป็นเรือ เป็นรถ รถนี่ไม่รู้ว่าลงน้ำได้ไหมนะทุกคน รถน่าจะลงน้ำได้ไหนลองดูสิ โอ้ทุกคนรถลงน้ำไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวขอเป็นอันนี้แทนเดี๋ยวไม่ไหว มาเลยค่ะทุกคน เสียง มีเสียงแค่นิดนึงนะคะ ก็จบกันแค่นี้นะคะทุกคนก็เล่นต่อแค่นี้นะคะก็จบแค่นี้นะคะบ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ